รบนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันแห่งวัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยความเคารพอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ คลิปรวม เสื้อยันต์และผ้ายันต์ ของหลวงพ่อกันแห่ง วัดพระญาติมาให้ท่านรับชมและสักการะบูชากัน นะ องค์นี้นะเป็นเสื้อยันต์สีขาว นะ ที่ มีลักษณะสวยสดงดงาม ในเรื่องของอักขระยันต์ และ รูปของหลวงพ่อกัน นั่งประทับเต็มองค์ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ นะ ด้านล่างก็เป็นหนุมาน พ่นไฟ นะแล้วก็มี ยันต์ต่างๆ อยู่มากมาย นะ องค์นี้นะเป็นเสื้อยันต์นะนี่เป็นเสื้อยันต์นะที่เก่ามากและหายากมาก นะดังสังเกตเห็นดูสภาพของความเก่า นะแล้วก็มีรอยแป้ง อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างในเรื่องของผ้าที่ นำเอามา พิมพ์เป็นเสื้อยันต์มาตัดเป็นเสื้อยันต์นี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ตราวัดที่ปั๊ม นะขึ้นมานะตรงนี้เป็นตราวัดสีแดงเนื่องจากว่าอายุเยอะนะก็เลยจางไป นะตัวนี้ก็สวยสดงดงามเป็นเสื้อกั๊กนะเป็นเสื้อกั๊ก นะด้านหลังด้านหลัง ด้านหลังก็ นะ จะเป็น ระบุ ที่ระลึกในงานปฏิสังขรณ์หลวงพ่ออั้น ตันทโรนะพระอุโบสถพศ สองสี่ หกเก้านะ แล้วก็มีอักขระยันต์ มากมายเลยทีเดียวและตรงนี้ก็จะเป็นพระพรหม นะ สวยสดงดงามมากหายากมาก ด้านล่างก็จะเขียนว่า เสื้อยันต์นะพระอุปชากัน ธรรมโชโตวัดพญาติการาม นี่คือสิ่งที่ หลวงพ่อท่านได้ ทิ้งมรดกเอาไว้ให้ ชนรุ่นหลังได้เคารพสักการะและ นำไประลึกถึงเพื่อการปฏิบัติตาม นี่ก็เขียนว่าหลวงพ่อกันธรรมโชโต วัดพญาติการามสองสี่หกเก้า นะ องค์นี้เป็นสีขาว เรามาดูอีกองค์หนึ่งเป็น สีแดงนะ สีเขาเรียกว่ากลักแดง นะ ตามภาษาพระเขาเรียกว่ากลักแดง นะองค์นี้ก็เป็นเสื้อ กั๊กเหมือนกัน นะลักษณะของ ยันเหมือนกันนะ มีรูปหลวงพ่อประทับนั่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีชื่อหลวงพ่อประทับอยู่ใต้ ที่นั่งของท่าน นะแล้วก็ มีหนุมานเป็นยันเหมือนกันนะยัน นะกับอักขระยันเหมือนกัน นี่ก็เป็นเสื้อกั๊กนะที่ มีความเก่านี่ก็เป็นเชือกที่จะต้องผูกกับเสื้อกั๊กนะ แล้วก็ ความเก่าของผ้านั้นถือว่าเก่ามากเลยทีเดียว นะเก่ามากเลย ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงพ่ออั้นเหมือนกัน เหมือนกับตัวสีขาวเมื่อสักครู่นี้มีพระพรหมเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่สีเท่านั้นเอง แล้วก็ ลักษณะการเย็บนะรอยตะเข็บก็เป็นการเย็บแบบจักรโบราณนะ นะน่าจะเป็นซิงเกอร์สมัยเท้าถีบอะนะ เพราะว่า มันจะต่างกับจักรสมัยใหม่ นี่คือฝีจักรสมัยใหม่นะ นี่คือฝีจักรสมัยโบราณนะ เราก็สามารถที่จะ สังเกตได้ นะว่าความเก่า ของผ้าก็ดีของ รอยตะเข็บก็ดีของตายันก็ดีนะตรงนี้ก็จะเป็นตายันเอ่อตาตาของวัดนะที่ประทับอยู่แต่ก็จางมากนะจางมากอ่านแทบไม่ออกแล้วนะอ่านแต่ หลวงพ่อกันนะเนี่ย อ่านได้แต่นิดนิดหนึ่งนะ ก็ เป็นองค์ที่สองนะสำหรับเสื้อยันสำหรับองค์นี้ก็จะเป็นผ้ายัน นะผ้ายัน หลวงพ่อกัน วัดพระญาติเหมือนกันนะองค์นี้จะเป็นผ้ายัน ความกว้างก็ประมาณสามสิบเซนความยาวก็ประมาณห้าสิบเซน นะมีรูปหลวงพ่อประทับอยู่แล้วก็ มีชื่อหลวงพ่อนะเขียนเอาไว้ด้านล่างเป็นยันหนุมานเหมือนกับเสื้อนะแล้วก็มีอักขระล้อมรอบ แต่ฝีจักร พวกนี้เป็นเป็นฝีจักรใหม่ ที่เดินขึ้นมาใหม่นะในในตะเข็บต่างๆพวกนี้เพื่อ รักษาสภาพผ้าเอาไว้เพราะว่า เกิดความเก่าเดี๋ยวจะเปื่อยไปซะหมดดังนั้น นะผู้ที่เขาเช่ามาให้ พระอาจารย์เช่าต่อ เขาก็เลยหวังดี ก็เลย นะเอาไป เดินจักรใหม่สังเกตดูจากด้ายก็รู้ว่าเป็นด้ายใหม่นะ ด้ายใหม่ แล้วก็ฝีจักรเป็นเขาเรียกว่าฝีจักรอุตสาหกรรม นี่คือ ผ้ายันและเสื้อยันของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ นะที่ มีชื่อเสียง และเป็นผู้ที่ เคารพนะมีคนเคารพยกย่องเทิดทูนเป็นอย่างมากนะ เหรียญของท่านก็จัดอยู่ในหนึ่งของเบญจภาคีพระเหรียญที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศและมีราคาสูงมากแต่ว่าเสื้อยันและผ้ายันนี้ นะ หายากกว่าเหรียญเพราะว่ายังไม่มีใครนำเอามาแสดงเลย สำหรับ นะ ส่องพระส่องธรรมนำสุขนั้นในช่วงนี้ก็จะเป็นส่องธรรมนำสุข ขอให้ทุกท่าน นะ จงดำเนินตามหลักของ การปฏิบัติในเรื่องของ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิ ปัญญา หรือที่เรียกว่า พละห้า นะ อินทรีย์ห้า เพื่อที่ให้เรานั้น นำไปสู่ การบรรลุเป้าหมายศรัทธาคือความเชื่อความเคารพความศรัทธาที่เราจะดำเนินไปสู่เป้าหมายอย่างชัดเจน โดยไม่ย่อท้อ นะ วิริยะคือความเพียรนะ ตั้งมั่นอยู่ในความภาคเพียรทั้งทางโลกและทางธรรม นะ แล้วก็ สตินะคือการระลึกรู้ถึงสิ่งที่เราจะพูดจะทำ จะดำเนินชีวิตไป ใน ชีวิตประจำวันในเรื่องของความคิดการกระทำหรือการพูดก็ดีแล้วก็ สมาธิคือความตั้งใจมั่นมันฝึกสมาธิเอาไว้เจริญอานาปานสติเอาไว้ดูลมหายใจเข้าออกเข้าพุทออกโทนับหนึ่งเข้าพุทออกโทนับสองไปเรื่อยๆแล้วก็ปัญญาพิจารณาถึงเหตุและผล ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งส่วนได้และส่วนเสีย ส่วนดีและส่วนชั่ว ทั้งส่วนผิดและส่วนถูก และเมื่อพิจารณาแล้วก็ขอให้เราละชั่วทำแต่ดีทำจิตให้ผ่องใส โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องพิจารณาขันธ์ห้ารูปธรรมนามธรรม ให้เห็นตามความเป็นจริงถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เหมือนกับที่หลวงพ่อ ท่านได้ทิ้งธรรมะเอาไว้ก็คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้เราพิจารณาตาม และพิจารณาถึงความไม่งามในกองสังขาร ตลอดถึงความเป็นลังแห่งโลกแห่งสังขาร เพื่อให้เราเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริง นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อการบรรลุผลแห่งการพ้นทุกข์โดยทั่วหน้ากันเทอญ